เอาเตานี้ออก เอามามิอุ่นให้ก็ได้แต่ต้อง
ข้าวปรุงหมดนะ
เนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตื้อ
ครับ สวัสดีครับคุณตา
วันนี้นะคะ ตากับพี่ตื้อเข้ามากันแต่เช้าแล้ว มาใส่บาตรนะคะ เนื่องในวันสาวกานังสันนิปาโตอโหสินะคะ
ครับ ครับ
เป็นไงคะพี่ตื้อบรรยากาศเมื่อเช้าที่ใส่บาตร
ก็ ดีครับคนมากมายนะเห็นพลังศรัทธาเกือบ2
โอ้
รอบ
ค่ะ
ชั่วโมง 40 นาทีทางพระอาจารย์เดิน
สองรอบ สองรอบด้านหน้า ลานภูตาคารศาลาค่ะ ที่พี่ตื้อพูดถึง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนในวันนี้นะคะของตาทำถวายพระอาจารย์นะคะ ก็จะทำแกงแค แล้วก็ในส่วนที่ทุกท่านร่วมจาคะกันมานะคะ ที่เบอร์บัญชีของวัดนาป่าพงนะคะ ตรงกับพระอาจารย์เพื่อที่จะถวายอาหารพระอาจารย์คึกฤทธิ์และคณะสงฆ์ตาทำข้าวหมูแดงหมูกรอบไข่กุนเชียง แล้วจะบอกว่า
อืม
กุนเชียงอ่ะ <laughs> มีน้องท่านหนึ่งค่ะจำไม่ได้ชื่อขอโทษนะคะ พิมพาพิษหรืออะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ถ้าตาพูดผิดขอโทษนะคะ ส่งมาให้เป็นกุนเชียงปลาโฮมเมดก็เลยได้มาประกอบอาหารเป็นจังหวะพอดี
อนุโมทนา อืม โอ้
น้องโทรมาว่าจะส่งมาตาก็บอกว่าพี่ตาจะทำเมนูนี้ก็เลยได้ใช้กุนเชียงของน้อง
เข้ากัน อืม
ก็อนุโมทนาด้วยนะคะ
ต้มมะระ
ต้มมะระอ๋อพี่ตึก
อ๋อ
ความจำดีอันนี้แบบเริ่ม <laughs> เป็นไงคะ
ครับก็หาดูดีหมดเลยฮะและเชื่อรสชาติต้องอร่อยแน่นอน
อาหารหน้าตาดู นี่ไม่อยากจะคุย
เคยทานแล้ว
ต้องพูดดังๆเคยทานแล้วเหรอ
<laughs> เคยทานแล้วครับ
อ๋อเคยทานแล้ว
อร่อยครับ
เอ๋ลาทานยัง
อ๋อทานบ่อยครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยฮะ
โอเคค่ะก็เดี๋ยวช่วง 11 โมงประมาณไม่ได้แล้วสิต้องเลทกว่านั้นเพราะว่าวันนี้คนเยอะก็จะเลทค่ะนิดนึงมาไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะรอรับชมอยู่ทางบ้านเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านก็จะเมตตาแสดงธรรมให้พวกเราฟังในวันสาวกประชุม นะคะ
ครับ
อย่างนั้นก็คงไม่มีอะไรมากกว่าอนุโมทนากับทุกท่านนะคะที่ร่วมกระทำจาคะกันมาแล้วก็อนุโมทนามากๆเลยที่ ติดตามพวกเรานะคะติดตามพุทธวจนะเรียวช่องทางตรงของพระอาจารย์คึกฤทธิ์และวัดนาป่าพง
ครับ
ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ สูงขึ้นทุกวันเลยค่ะขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ไป 50,000 กว่าแล้วแล้วก็ YouTube ก็ 30,000 กว่าแล้ว
ครับ
กดเพิ่มเรื่อยๆนะคะติดตามขึ้นเรื่อยๆติดตามเรื่อยๆค่ะแล้วก็กดทุกอย่างที่เป็นกุศล
ครับ
<laughs> จะดีมากเลยนะจ๊ะถ้ากดจาคะดาว <laughs> โอเคค่ะพี่ตึกอนุโมทนากับพี่ตึกนะคะ
เช่นเดียวกันครับคุณตาอนุโมทนาครับ
อนุโมทนากับทุกท่านนะคะ
ครับ
แล้วพบกันนะคะ
ครับ
ช่วงบ่าย